สัปดาห์นี้พบกับบริษัท GGD Trading Thailand เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจกล้วยไม้ จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกธุรกิจช่วยสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นภาระหน้าที่ของเด็ก ไม่กังวลละ
อาชีพนี้มันก็มองทางด้านการขายก็เหมือนกับสินค้าทั่วไป ซึ่งมันมีข้อดีและมีข้อเสีย แต่ข้อดีมันก็คือขายเร็ว และมีการออเดอร์ต่อเนื่อง ในการขายของเนี่ยมันก็คือขายของที่สวย มันถึงจะมีมูลค่า
นโยบายของเราก็คือว่าการส่ง มอบดอกไม้ส่งมอบความสุขให้ผู้รับ เราดีใจที่จะได้เห็นลูกค้า ได้รับดอกไม้แล้วก็มีรอยยิ้มอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ
กล้วยไม้ยังเป็นตลาดที่อยากให้พวกพี่ๆทุกคนนะคะที่มีเป็น contract farming กับเราอยู่นะคะ ยังมีความมั่นใจว่าตลาดนะคะยังมีความต้องการมาก